สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ช่างใหญ่อยู่ที่โคยูฮะอีซูนะครับลำลูกกาคลองเจ็ดนะวันนี้ช่างใหญ่นะครับ มา ซื้อรถนะครับ อีซู เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับยูโรสามนะ super common rail นะครับขนาดกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับ มาดูนะครับว่าวิธีการขึ้นรถนะครับบรรทุกเนี่ย เราจะขึ้นยังไงให้ให้มัน ดูปลอดภัย นะครับแล้วก็ดู ไม่พลาดตอนการการขยับขึ้นมานะ ถ้าเป็นรถตู้นะครับเราจะต้องมีการนะครับอย่างนี้ใช่ไหมนะครับเอาขาซ้ายนะเหยียบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จับอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นรถตู้นะแล้วเอาก้นนะครับดันขึ้นไปอย่างนี้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งคืออย่างนี้ก็ได้นะครับ จับอย่างนี้ก็ได้จับอย่างนี้โหนนะครับโหนขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ มันมีหลายวิธีนะสำหรับรถตู้นะครับแต่ถ้าเป็นนะครับรถบรรทุกนะครับขนาดสี่ตันครึ่งนะ จะขึ้นยังไงก็แล้วแต่คุณแล้วกันดูเอานี่ครับขึ้นมาอย่างนี้เอาเท่ๆใช่ไหมอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะสตาร์ทนะครับเพราะว่าเลิกวันนี้เลิกวันที่ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองครับ ตุลาคมสองห้าหกหกนะ เลิกออกเป็นนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีนะตอนนี้ก็ได้ได้ได้เลิกเรียบร้อยแล้ว ทำการสตาร์ทเลยครับ นะครับ นะครับก็จะมีเสียงผู้หญิงนะครับชื่อเทเลเทคสวัสดีค่ะ นะครับ นะครับ ที่นะครับ ดูปรับปรุงอะไรตรงนี้ ไม่เป็นไร ตั้งดีๆ เราวางไว้
โหน่ากินมาถึงแล้วก็ตัดด้วยเนี่ย ถึงกินตัด การทานนี้มีลักษณะ
ขอขยับเลิกให้เรียบร้อยแล้ว
เฉพาะเนื้อ
มาโยมาจัดการ
ห้าสองแปดห้า
ไป
แล้วเดี๋ยวผมตามไป ยอดเลย
รวยรวย ไป โอ้โชคดีโชคดี แก่น้อย
เอาไปสามคนจะบัด